ดูซีรีส์แล้ว ย้อนดูตัวเอง ชีวิตติดซีรีส์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังสู่รายการชีวิตติดซีรีส์ครับ พื้นที่ของคนรักละครซีรีส์และก็ทุกสิ่งที่เกี่ยวกับความบันเทิงหน้าจอนะครับ วันนี้ขอเชิญชวนทุกคนมานั่งจับเข่าคุยเรื่องละครพีเรียดที่ กำลังมาแรงสุดๆสนุกเกินเกินต้านนะครับแล้วก็มีความฮาความลุ้นและก็ยังกันได้ไม่ด้วยเกร็ดประวัติศาสตร์ที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงกับละครที่ชื่อยาวสะใจครับ คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์โอ้โหแค่ชื่อนี่ ชื่อเรื่องเนี่ยก็จี๊ดแล้วใช่ไหมล่ะ แล้วทุกคนนะครับคุณผู้ฟังรู้หรือไม่ครับว่าละครเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่ความตลกโปกฮานะครับแต่ยังพาเราย้อนไปสู่ยุคที่ ธุรกิจสีเทาถูกกฎหมายใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึงซ่องโสเภณีในสมัยรัชกาลที่สามนะครับซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ละครไทยจะ หยิบมาเล่ากันบ่อยๆนะครับและที่เด็ดกว่านั้นก็คือว่ามันเป็นการเชื่อมโยงประวัติศาสตร์จริงๆด้วยนะครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังนะครับไปถอดรหัส ซ่องแม่แฟงนะครับ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็น อาบอบนวดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น พร้อมวิเคราะห์ทำไมละครย้อนยุคสมัยนี้ ต้องเปลี่ยนแนว คนดูคนดูเนี่ยเบื่ออะไร แล้วทำไม คุณพี่เจ้าขาถึงเป็นละครพีเรียดที่มาแรงจน เรียกว่า โซเชียลแตกก็ว่าได้นะครับใครที่ชอบละครย้อนยุคแบบคลาสสิก รักดราม่าน้ำเน่าเจ้าขุนมูลนายอาจจะต้องตั้งหลักกันสักหน่อยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันฉีกทุกกฎของละครพีเรียดไทยครับ นางเอกก็ไม่ใช่หญิงสูงศักดิ์ไม่ได้ข้ามภพข้ามชาติมาเป็นคุณหญิงนะครับแต่ดันโผล่มาเป็นโสเภณีในซ่องนะครับงานนี้อาจจะจะรอดหรือว่าจะร่วงนะครับก็ต้องมาติดตามกันนะครับบอกได้เลยครับว่า อี พี นี้มีเรื่องเมาส์เรื่องลึกแล้วก็เรื่องลับของประวัติศาสตร์ที่คุณอาจไม่เคยรู้พร้อมแล้วไปกันเลยครับ
คุณกำลังอินไปกับเรา ชีวิตติดซีรีส์
เรื่องราวของละครคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์เนี่ยเปิดตัวมาอย่างอลังการนะครับพร้อมด้วยพล็อตที่ทั้งพีคทั้งฮาแล้วก็เต็มไปด้วยปริศนาลองนึกภาพนะครับคุณผู้ฟังถ้าคุณเป็นดาราสาวที่กำลังรุ่งนะครับมีชื่อเสียงโด่งดังได้รับบทนำในละครฟอร์มยักษ์จู่ๆเนี่ยก็ดันพลัดตกน้ำแล้วตื่นขึ้นมา อีกในยุคหนึ่งนะครับแถมอยู่ในสถานที่ที่ ไม่มีใครรู้จักนะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ จี๊ดนิทรานะครับซึ่งรับบทโดยคุณโบ เมลดา นัก นางเอกสาวดาวรุ่งที่กำลังมาแรงในวงการบันเทิงไทยนะครับวันหนึ่งเธอได้เกิดอุบัติเหตุตกน้ำอย่างไม่ คาดฝันนะครับแต่แทนที่เธอจะตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลกลับพบว่าตัวเองนั้นอยู่ในร่างของ บุญตาหญิงสาวผู้โชคร้ายครับที่เป็นหนึ่งใน หญิงหญิงงามของซ่องแม่แฟงนะซ่องชื่อดังแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ ผมก็ อ่าดูแล้วนะครับพล็อตเรื่องเนี่ยนะครับ อาจจะคิดว่านี่เป็นแค่ฉากในละครย้อนยุคที่ อ่า เธอกำลังแสดงอยู่อะไรนะครับตอนตอนที่นางเอกของเราคือจี๊ดนิทราเนี่ยนะครับก็คิดว่าเหมือนกับผมแหละคิดว่ามันเป็นแค่ฉากในละครย้อนยุคที่เธอกำลังแสดงอยู่ แต่เธอยิ่งใช้ชีวิตไปเรื่อยๆในทุกอย่างมันกลับดูสมจริงเกินไปล่ะ แล้วนะเฮ้ยมันจริงเกินไปหรือเปล่านะครับตั้งแต่กลิ่นอาหารเสียงพูดคุยนะไปจนถึงความเจ็บปวดจากร่างกายของบุญตาเนี่ยเธอก็เริ่มตระหนักว่าเอ้ยนี่ไม่ใช่ความฝันหรือไม่ใช่ การแสดง set up ขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับ ก่อนที่จี๊ดเนี่ยจะตกน้ำนะครับ บุญตาก็กำลังจะกระโดดน้ำเพื่อฆ่าตัวตายนี่ก็หมายความว่าทั้งสองเนี่ยอาจจะสลับมิติหรือว่าสลับร่างกันด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับ จี๊ดเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่เธอเนี่ยไม่สามารถอธิบายได้นะครับแล้วก็สิ่งที่เธอรู้แน่ๆก็คือว่าถ้าหลุดว่าตัวเองไม่ใช่บุญตาเนี่ย ชีวิตอาจจะไม่ปลอดภัยนะครับ ในขณะที่จี๊ดเองเนี่ยพยายามตั้งสตินะครับเธอก็ได้พบกับแม่แฟงซึ่งรับบทโดยคุณจอยปรีลานีนะครับ เจ้าของซ่องผู้มีทั้งอำนาจและความลับมากมาย จี๊ดนะฮะนางเอกของเราต้องเรียนรู้วิถีชีวิตในซ่องโสเภณีหาทางเอาตัวรอดจากแขกที่ต้องการซื้อเธอ คืนแรกของบุญตาอะไรเงี้ยนะครับซึ่งในขณะเดียวกันเธอก็ต้องสืบหาความจริงว่าอะไรเกิดขึ้นกับเธอนะครับแต่ยังไม่หมดแค่นี้ครับชีวิตในซ่องแม่แฟงเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องของการค้าประเวณีนะครับแต่ยังได้ไปด้วยอำนาจการเมืองและก็ฆาตกรรม จู่ๆนะครับคุณหญิงโสเภณีถูกฆาตกรรมปริศนานะครับก็ทำให้จี๊ดเนี่ยต้องเข้าไปพัวพันกับเรื่องราวที่อันตรายกว่าที่เธอเคยเจอในวงการบันเทิงหลายเท่าล่ะครับ และในโลกใบนี้นะครับเธอได้พบกับหลวงทุกขราชนะครับหรือว่าคุณฉายซึ่งรับบทโดยคุณพลนวัฒน์กับข้าราชการระดับสูงที่เหมือนจะมีความสัมพันธ์บางอย่างกับบุญตาในอดีตนะครับนอกจากนี้ยังมี กัปตันจอห์น นะซึ่งรับบทโดยแดนนี่ลูซิโนนะครับ พ่อค้าชาวอังกฤษที่เข้ามาพัวพันกับเธออีกคนหนึ่งนะครับงานนี้นะครับจี๊ดจะเลือกใครครับเธอจะหาทางกลับสู่โลกปัจจุบันได้หรือไม่เนี่ยก็ต้องไปดูเองนะครับ ก็บอกได้เลยว่าเรื่องราวของคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์เนี่ยไม่ได้มาเล่นๆนะครับ นะฮะ นอกจากอาจจะมีความตลกความฮาแล้วก็ยังมีปมลึกเกี่ยวกับฆาตกรรมต่อเนื่องในซ่องโสเภณีที่จี๊ดเนี่ยต้องสืบหาความจริงนะพร้อมกับค้นหาคำตอบว่าทำไมเธอถึงย้อนยุคมาเป็นบุญตานะครับก็ติดตามกันได้นะครับว่าทุกตอนนั้นมีเงื่อนงำนะที่ไปสู่ปริศนาที่ ใหญ่ๆนะที่รอการเปิดเผยนะครับ ครับสำหรับละคร คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์เนี่ยทำให้เราเนี่ยกลับ ต้องกลับนะครับไปย้อนคิดถึงเรื่องราวที่ไม่ค่อยจะ ถูกพูดถึงในละครย้อนยุคของ บ้านเราประเทศไทยนั่นก็คือโลกของ โสเภณีในอดีตนะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติในยุคหนึ่งของสังคมไทยนะครับแถมยังมีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจและโครงสร้างสังคมมากกว่าที่คิดนะครับถ้าพูดถึงซ่องโสเภณีในสมัยรัชกาลที่สามนะครับชื่อแรกที่เราต้องนึกถึงคือซ่องยายแฟงนะครับหรือว่าที่รู้จักกันในนามของโรงยายแฟงนะซึ่งไม่ใช่ซ่องแบบบ้านๆธรรมดาแต่ว่าเป็นซ่องที่หรูหราสุดๆนะครับบางคนเนี่ยเปรียบได้ว่าหรูหราพอๆกับ อาบอบนวดระดับไฮเอ็นในปัจจุบันนะครับที่มีทั้งเหล่าขุนนางพ่อค้าแล้วก็ชนชั้นสูงมาใช้บริการจนกลายเป็นที่กล่าวขานกันในสมัยนั้นนะครับ แล้ว ยายแฟงหรือแม่แฟงเนี่ย คือใครครับ ยายแฟงเนี่ยหรือว่าแม่แฟงเนี่ยเป็นแม่เล้านะครับเป็นแม่เล้าชื่อดังแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับเธอไม่ได้เป็นแค่เจ้าของซ่องนะครับแต่ยังเป็นนัก ธุรกิจนะครับที่มีอิทธิพลในยุคนั้นนะครับซึ่งไม่ธรรมดาเลยนะสำหรับผู้หญิงในยุคที่สังคมไทย ยังมีระบบชายเป็นใหญ่นะครับแต่สิ่งที่ทำให้แม่แฟงโดดเด่นคือเธอมีแนวคิดเปลี่ยนเงินบาปไม่ใช่เงินบาทนะเงินบาปให้เป็นเงินบุญนะ เปลี่ยนเงินบาปให้เป็นเงินบุญนะครับโดยเธอรวบรวมรายได้จากการ กิจการซ่องของเธอนี่แหละครับไปสร้างสร้างอะไรครับสร้างวัดครับสร้างวัดนี่เป็นที่มาของวัดใหม่ยายแฟงนะครับซึ่งภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็นวัดคณิกาผล นะซึ่งยังคงตั้งอยู่ในย่านตรอก ตรอกตรอกเต้านะครับซอยเจริญกรุงสิบสี่มาจนถึงทุกวันนี้แหละครับแต่รู้หรือไม่ครับว่าการทำบุญของแม่แฟงนั้นถูกตั้งคำถามนะครับคือแม้ว่าการสร้างวัดจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ก็มีบันทึกประวัติศาสตร์ระบุว่า เมื่อถึงวันสมโภชวัดใหม่ยายแฟงนะครับหลวงพ่อโตนะครับคือสมเด็จพุทธาพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับก็ได้เทศเตือนแม่แฟงว่าเงินที่สร้างจากวัดมาจากบาปมหันต์ทำให้ เงินทำบุญหนึ่งบาท อานิสงส์อาจจะเหลือเพียงแค่สลึงเฟืองเท่านั้นนะครับ เรื่องนี้มันสะท้อนถึงแนวคิดที่ขัดแย้งในสังคมไทยยุคนั้นนะครับที่แม้ว่าโสเภณีจะเป็นอาชีพที่ได้รับการยอมรับในเชิงธุรกิจแต่ก็ยังถูกมองว่าเป็นบาปในมุมมองทางศาสนา ครับปัจจุบันในธุรกิจการค้าประเวณีในไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ ผิดกฎหมายครับแต่ย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยซ่องโสเภณีเคยเป็นธุรกิจที่ถูกกฎหมายนะครับและก็ต้องเสียภาษีให้รัฐด้วยนะครับในยุครัชสมัยรัชกาลที่สามถึงรัชกาลที่ห้านะครับโสเภณีเนี่ยถือว่าเป็น sex worker นะครับถูกกฎหมายและต้องจ่ายภาษีที่เรียกว่าภาษีบำรุงถนนซึ่งเป็นรายได้สำคัญของรัฐในการพัฒนาเมืองใหม่ครับ หลายคนอาจจะคิดว่าผู้หญิงที่ตกเป็นโสเภณีต้องเป็นหญิงยากจนนะครับแต่ว่าความจริงแล้วมีหญิงสาวจากทุกชนชั้นนะครับที่เข้ามาทำงานในซ่องไม่เว้นแม้แต่ลูกสาวขุนนางหรือเศรษฐีที่ ตกอับนะครับมีบันทึกของมิชชันนารีตะวันตกนะครับที่เคยเข้ามาเผยแพร่ เผยแผ่ดีกว่าหากใช้คำว่าเผยแผ่ศาสนาในไทยในช่วง รัชกาลที่สามถึงสี่เนี่ยระบุว่า หญิงโสเภณีบางคนเนี่ยเป็นชนชั้นสูงที่ถูกขายเข้าซ่องครับซึ่งตรงกับตัวละครบุญตาในละครนี่แหละครับที่เคยเป็นลูกสาวเจ้าสัวแต่ต้องมาตกอยู่ในซ่องครับ และทำไมนะครับอ่ามันถึงมีเรื่องของต้องทัดดอกไม้อาจจะเป็นวัฒนธรรมของหญิงโสเภณีที่คุณอาจไม่รู้ไม่เคยรู้ก็ได้นะครับ ก็อันนี้ก็คือว่าในอดีตนะครับหญิงโสเภณีมักจะทัดดอกไม้ที่หู เพราะเป็นสัญลักษณ์ว่าเธอพร้อมให้บริการนะครับผู้หญิงไทยทั่วไปนะครับที่ไม่ได้เป็นโสเภณีเนี่ยจะเขาจะไม่ทัดดอกไม้ เพราะจะถูกเข้าใจผิดกันนะครับ และยังมีเรื่องของการอบเต่าหรืออบโยนี <laughs> คืออะไรครับ มันเป็นกระบวนการบำรุงสุขภาพภายในของหญิงโสเภณีนะครับโดยใช้ไอน้ำจากสมุนไพรนะครับทำความสะอาดร่างกายและทำให้กระชับ ก็ไม่รู้ว่า อ่ามันมันทำได้จริงหรือเปล่านะครับเป็นความเชื่อของคนในยุคนั้นนะครับในละครเราจะได้เห็นตัวละครหญิงทำในซ่องเนี่ยทำพิธีกรรมแบบนี้กันจริงๆด้วยนะครับ มีประเด็นนะที่เราไม่เคยรู้ในเรื่องของการคุมกำเนิดโบราณนะครับแม้จะเป็นยุคที่ไม่มีถุงยางอนามัยใช่ไหมครับหรือว่ายาคุมกำเนิดแบบสมัยใหม่แต่ในซ่องเนี่ยเขามีวิธีป้องกันไม่ให้หญิงสาวตั้งครรภ์นะครับหนึ่งในนั้นก็คือการใช้สมุนไพรบางชนิดเช่นใบสะเดา บอระเพ็ดนะซึ่งมีฤทธิ์ช่วยป้องกันการตั้งครรภ์ด้วยนะครับ สรุปแล้วครับคุณผู้ฟังครับซ่องยายแฟงนะฮะ คืออาบอบนวดแห่งรัตนโกสินทร์จริงหรือไม่นะครับแหมถ้าเปรียบเทียบกับยุคปัจจุบันเนี่ย ซ่องยายแฟงก็คงไม่ต่างจากอาบอบนวดระดับไฮเอ็นหรือว่าเลาส์หรูๆที่มีแขกระดับ วี พี เข้าบริการนะครับแถมยังมีเครือข่ายทางธุรกิจเชื่อมโยงกับขุนนางแล้วก็พ่อค้าต่างชาติเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยสยามเริ่มเปิดประเทศแล้วก็ทำการค้ากับชาวตะวันตกมากขึ้นนะครับการมีซ่องหรูหราระดับนี้ก็ไม่ต่างจากสถาบันบันเทิงนะที่ดึงดูดเหล่านักการทูตแล้วก็พ่อค้าให้เข้ามาใช้บริการนะครับ ส่วน ละครเรื่องนี้นะครับ นะฮะคุณพี่เจ้าขาเนี่ย เล่าเรื่องพวกนี้ออกมาแบบไหนนะสิ่งที่ทำให้ตัวละครเรื่องนี้มันแตกต่างจากพีเรียดทั่วไปคือการกล้าหยิบยกเรื่องราวที่ไม่เคยถูกเล่ามาก่อนเนี่ยมาใส่ในบริบทที่มีทั้งความสนุกและก็ความสมสมจริงด้วยนะครับคือมีทั้งเรื่องของซ่องมีทั้งฆาตกรรมปริศนามีเกร็ดประวัติศาสตร์ที่ใส่แบบไม่ยัดเยียดนะครับแล้วก็มีการตั้งคำถามทางศีลธรรมที่แนบเนียนนะครับ สุดท้ายแล้วครับแม่แฟงเป็นผู้หญิงที่เลวหรือว่าเป็นนักบุญกันแน่นะครับ เรามาดูจากประเด็นการสร้างวัด จากเงินที่มาจากซ่องเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ แล้วในยุคนั้นน่ะคนมองเธออย่างไรนะครับ นี่เป็นคำถามที่ละครเปิดประเด็นให้คนดูได้คิดต่อนะครับและก็เป็นเหตุผลว่าทำไม คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์เนี่ยถึงเป็นพีเรียดที่ไม่ธรรมดา นะครับคุณผู้ฟัง อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ที่เราต้องพูดถึงว่าเอ๊ะละครเรื่องนี้ทำไมถึงมาแรงจังแล้วก็ มีการถูกพูดถึงเรื่อยๆนะครับคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์เนี่ย มันคือพีเรียดที่แตกต่างนั่นเองนะครับก็ต้องยอมรับว่าละครย้อนยุคไทยผ่านมาหลายยุคหลายสมัยเนี่ยมีทั้งเรื่องราวความรักหวานซึ่งความแค้นของนางร้ายแล้วก็ดราม่าในตระกูลสูงศักดิ์ที่มันวนๆมันซ้ำกันไปมานะครับแต่ทำไมคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์เนี่ยจึง ถึงสามารถขึ้นแท่นเป็น ละครพีเรียดที่มาแรงสุดๆตั้งแต่เริ่มออกอากาศได้นะครับเรียกว่าเรตติ้งนี่ดีเกินคาดกระแสโซเชียลเนี่ยก็ออกมาถล่มทลายนะครับคือออกอากาศมาเพียงไม่กี่ตอนนะครับก็สร้างปรากฏการณ์ได้ทันทีเรตติ้งเนี่ยก็สูงไป หลายๆ อี พี ด้วยกันนะครับสูงมากนะสำหรับละครพีเรียดที่ไม่มีซุปตาระดับแม่เหล็กนำแสดงนะครับเรียกว่ายอดชมออนไลน์เนี่ยก็เป็นแสนคนไปแล้วนะครับแล้วก็กระแสโซเชียลแรงมากนะครับมีมีมมีมที่ล้อเลียนเพียบเลยใช่โดยเฉพาะมุกตลกที่เกี่ยวกับการย้อนยุคการเสียดสี ละครไทยนะครับถือว่าเป็น comedy ที่ที่เล่นใหญ่แต่มีชั้นชั้นเชิงชั้นเชิงนะครับ แล้วก็เรื่องนี้มันหยิบหยิบย้อนเอาความย้อนยุคมาผสมผสานกับมุกตลกแนวแนว Daddy Joke นะแบบที่ละครพีเรียดไทยเนี่ยไม่ค่อยกล้าทำนะครับตัวละครอย่างคุณโบเมลดานะครับที่รับบทเป็นจี๊ดเนี่ยนะฮะก็มีความเพี้ยนแบบมีเสน่ห์นะทำให้คนดูเนี่ยเอ็นดูแล้วก็ขำไปกับเธอนะครับมุกล้อเลียนละครไทยถูกใส่มาเพียบนะครับเช่นการรีเมคละครซ้ำๆหรือว่าการจิกกัดละครย้อนยุคดังๆอย่างบุพเพสันนิวาสอะไรอย่างนี้นะครับ คือมันมีทั้งความฮาแล้วก็ ยังมีปมสืบสวนที่ให้เราชวนได้ติดตามมาด้วยนะครับคือไม่ใช่แค่เรื่องของข้ามภพมาอยู่ในซ่องเท่านั้นแต่ยังมีฆาตกรรมปริศนาในซ่องแม่แฟงด้วยและก็ตัวของจี๊ดในร่างบุญตาเนี่ยก็ต้องสืบว่าใครคือฆาตกรที่ฆ่าหญิงโสเภณีในซ่องนะครับปมนี้ทำให้ตัวละครไม่ใช่แค่ตลกครับแต่ยังมีความเข้มข้นแบบแนวสืบสวนอีกด้วยนะครับส่วนการแสดงของโบเมลดานะครับ ผมว่านี่คือจุดขายของเรื่องนะครับต้องบอกว่าเธอรับบทเป็นจี๊ดแล้วก็บุญตาเหมือนถูกเขียนมาเพื่อคุณโบเมลดาโดยเฉพาะครับเธอเล่นได้ทั้งฮาทั้งดราม่าแล้วก็มีพลังการแสดงที่ทำให้คนดูเนี่ยอินไปกับตัวละครนะครับ น้องโบนี่สามารถถ่ายทอด character ของนางเอกยุค สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่ต้องไปอยู่ในซ่องสมัยรัชกาลที่สามออกมาได้แบบไม่ไม่ไม่ขัดเขินหลักครับ แล้วก็มันมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เข้าใจง่ายแล้วก็น่าสนใจในเรื่องนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าทุกวันนี้เราจะได้เห็นละครพีเรียดที่พูดถึงซ่องโสเภณีในอดีตแบบตรงไปตรงมานะครับ เราก็ได้มีใช้ประวัติศาสตร์จริงผสมกับพล็อตละครที่ ออกแบบมาได้อย่างลงตัวนะครับคนดูเนี่ยก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับแม่แฟงซ่องในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นระบบภาษีของโสเภณีแล้วก็วัฒนธรรมการค้าประเวณีในอดีตกันด้วยนะครับถือว่า เป็นละครที่มาเปลี่ยนมุมมองต่อ ละครพีเรียดไทยของเราได้เป็นอย่างดีนะครับเป็นละครย้อนยุคไทยที่ผ่านที่ผ่านมาเนี่ยนะละครย้อนยุคไทยที่ผ่านมาเนี่ยมักจะเล่าเรื่องราวของชนชั้นสูงหรือว่าเรื่องราวในรั้วในวังนะครับแต่เรื่องนี้กล้ากล้านะครับกล้าหยิบชีวิตของหญิงในซ่องมาเป็นจุดศูนย์กลางของเรื่องนะครับ เป็นมุมมองใหม่ที่ยังไม่เคยถูกเล่าผ่านละครพีเรียดเรื่องไหนมาก่อนนะเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยครับ สรุปแล้วทำไมต้องดูครับนะฮะเพราะมันมีครบทุกรสชาติครับทั้ง comedy สืบสวนประวัติศาสตร์เป็นการหยิบเรื่องราวที่ไม่ค่อยถูกเล่ามาใส่ในละครย้อนยุคนะฮะเรตติ้งกระแสโซเชียลเนี่ยก็ถือว่าดีนะครับจนเป็นที่พูดถึงไปทั่วแล้วก็การแสดงของโบเมลดาเนี่ยก็คุ้มค่ากับการรับชมนะครับคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์เนี่ยไม่ใช่ละครพีเรียดธรรมดาครับแต่เป็นพีเรียดที่พลิกโฉมการเล่าเรื่องแบบเดิมๆให้สนุกกว่าที่เคยละครับ ถ้าจะพูดถึงละครไทยในยุคอดีตนะครับภาพจำคนดูส่วนใหญ่มักจะหนีไม่พ้นเรื่องของเจ้านายขุนนางคุณหญิงคุณนายหรือความรักของชนชั้นสูงนะครับที่ต้องมีฉากเรือนโบราณเครื่องแต่งกายงามสง่าและก็ภาษาแบบโบราณที่ฟังแล้วไพเราะเสนาะหูแต่เมื่อเวลาผ่านไปครับรสนิยมของผู้ชมนั้นเปลี่ยนไปมากคนดูเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าพีเรียดไม่ได้มีแค่เรื่องรักต้องห้ามในวังหรือว่าการต้องมาแย่งชิงบัลลังก์กันอีกต่อไปนะครับ ก็เรียกว่า ละครเรื่องนี้นะครับเป็นละครที่มาเปลี่ยนให้ละครพีเรียดไทยเนี่ยเข้าสู่ยุคใหม่ก็ว่าได้นะครับคือต้องแปลกใหม่แล้วก็แตกต่างนะครับเพราะว่าในช่วง ห้าถึงสิบ ปีที่ผ่านมาเราเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของละครพีเรียดไทยอย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในการขยายขอบเขตเรื่องราวที่ไม่จำกัดแค่ชีวิตของคนชนชั้นสูงนะครับแต่เริ่มหยิบยกชีวิตของคนธรรมดาในยุคเก่ามาสร้างเรื่องราวที่มีมิติและก็เข้าถึงง่ายกว่าเดิมด้วยนะครับ ตัวอย่างละคร พีเรียดที่ฉีกแนวนะที่เริ่มฉีกแนวที่เราผ่านตามานะครับอย่างในปี สองพันสิบแปด บุพเพสันนิวาสนะครับก็นำเสนอเรื่องราวของหญิงสาวยุคปัจจุบันที่หลุดเข้าไปในสมัยกรุงอยุธยานะครับพร้อมเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ถูกต้องแล้วก็เล่าแบบสนุกสนานนะครับหรือว่าจะเป็นในปีถัดมาครับ สองพันสิบเก้า กงกรรมนะครับแม้ไม่ใช่ละครพีเรียดย้อนยุคไปไกลแต่ก็พาเราย้อนกลับไปสู่สังคมยุค สองพัน สองพันห้าร้อย นะครับโดยเน้นความเข้มข้นของชีวิตของคนธรรมดา นะครับหรือว่าจะเป็นสุภาพบุรุษจุฑาเทพในปี สองพันสิบสาม นะครับก็เป็นพีเรียดยุครัชกาลที่ หกถึงเจ็ด ที่เน้นเรื่องราวความรักและก็ศักดิ์ศรีของชนชั้นสูงนะครับแต่ก็แทรกเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงผ่านยุคสมัยเข้ามาด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นนะฮะในปี สองพันสิบหก พิศวาสนี่ครับก็เป็นละครที่ผสมผสานเรื่องราวในธรรมชาติและก็ความเชื่อเกี่ยวกับวิญญาณใน ประวัติศาสตร์ของไทยนะครับแล้วคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์เนี่ย แตกต่างจากพีเรียดเหล่านี้ยังไงนะครับ ละครเรื่องนี้นะครับผมว่าเป็นถือว่าเป็นก้าวใหม่ของละครพีเรียดไทยนะครับเพราะว่าแทนที่จะเล่าเรื่องราวของชนชั้นสูงนะฮะกลับพาผู้ชมเนี่ยไปสำรวจชีวิตของหญิงในซ่องโสเภณีซึ่งเป็นมุมมองที่ไม่เคยถูกนำเสนอในละครพีเรียดกระแสหลักมาก่อน นะครับถ้าเราวิเคราะห์จุดเด่นของพีเรียดแนวใหม่ในละครในพีเรียดเรื่องนี้นะครับคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์เนี่ยนะฮะอย่างแรกนะคือการหยิบยกประเด็นที่ไม่เคยถูกเล่ามาก่อนนะครับแทนที่จะเล่าเรื่องรักของเจ้าขุนมูลนายละครกลับเลือกเล่าเรื่องของซ่องโสเภณีอดีตนะที่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์แล้วก็นำเสนอแบบตรงไปตรงมานะครับหรือว่าจะเป็นการผสมผสานนะครับ แนวสืบสวนแล้วก็ comedy ประวัติศาสตร์นะครับโดยปกติแล้วละครพีเรียดนั้นจะเน้นดราม่าหนักๆหรือว่าโรแมนติกเป็นหลักนะครับแต่ว่าเรื่องนี้กลับใส่ความฮาแบบ ที่ผมบอกไปข้างต้นนะว่าเป็นแนวแนวแบบ dirty joke เข้ามารวมถึงปมฆาตกรรมที่ทำให้เรื่องนั้นมีความ เข้มข้นมากขึ้นนะครับนั่นคือการผสมผสานแนวสืบสวนแนว comedy และแนวประวัติศาสตร์เข้าไปด้วยนะครับเป็นจุดเด่นที่สองนะครับจุดเด่นที่สามนะครับก็คือย้อนยุคไปไกลกว่ายุคที่เคยเล่านะครับส่วนใหญ่ละครพีเรียดมักจะเล่าเรื่องราวในสมัยรัชกาลที่ห้าหรือว่ายุครัตนโกสินทร์ตอนปลายแต่ว่าเรื่องนี้เรา พาเราเนี่ยย้อนกลับไปไกลถึงสมัยรัชกาลที่สามซึ่งเป็นยุคที่ยังไม่ค่อยมีละครไหนกล้าหยิบมาเล่าครับและจุดเด่นข้อที่สี่นะครับคือตัวละครหญิงนะที่เป็นมนุษย์จริงๆนะครับไม่ใช่เป็นเจ้าหญิงเจ้าชายนะครับ นางเอกก็ไม่ได้เป็นหญิงสูงศักดิ์แต่เป็นโสเภณีในซ่องนะครับตัวละครหญิงในเรื่องเนี่ยก็ต้อง เอาตัวรอดจากโลกที่เต็มไปด้วยความรุนแรงและต้องใช้ไหวพริบเพื่อเพื่อความอยู่รอดเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงบทบาทของหญิงในยุคเก่านะครับที่มีหลากหลายกว่าละครพีเรียดที่เคยนำเสนอกันนะครับจุดเด่น ข้อที่ห้านะครับก็คือการล้อเลียน พีเรียดไทยแบบ แสบๆคันๆนะครับ ตัวละครละครเรื่องนี้ใส่มุกล้อเลียนแนวย้อนยุคแบบ เดิมๆเช่นมุก มุกรีเมคละครทีๆหรือว่าฉากย้อนยุคที่มักจะเน้นแต่ความรักโรแมนติกนะครับผมคงไม่ spoil ไปเยอะกว่านี้นะครับนะเดี๋ยวมันจะ spoil จนขาดรสชาติไปนะครับมีการพูดถึงละครย้อนยุคยอดฮิตอย่างบุพเพสันนิวาสในแบบขำๆกันด้วยก็ต้องไปดูกันนะครับ อ้าวสรุปครับคุณผู้ฟังทิศทางของละครพีเรียดไทยในอนาคตจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงจากกระแสคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์แล้วก็ ละครพีเรียดรุ่นใหม่ๆเนี่ยเราเริ่มเห็นแนวโน้มว่าละครย้อนยุคไทยกำลังปรับตัวสู่แนวทางที่แปลกใหม่และก็น่าสนใจมากขึ้นนะครับจากเดิมที่โฟกัสแต่เรื่องรักของชนชั้นสูงดำเนินเรื่องก็ช้าๆนะครับแล้วก็ใช้บทพูดแบบโบราณที่อาจจะเข้าถึงยาก และก็ขาดความสมจริงในด้านประวัติศาสตร์นะครับ นั่นคือแบบเดิมพอมาสู่ยุคใหม่นะที่ เป็นการหยิบเรื่องราวนะของชนชั้นอื่นเข้ามานำเสนอมากขึ้นนะครับเช่นคนธรรมดาทาสหรือแม้แต่โสเภณีใช้แนวทางที่แตกต่างนะครับ comedy แนวสืบสวนแล้วก็สะท้อนสังคมด้วยนะครับรวมถึงให้ความสำคัญกับความถูกต้องทางประวัติศาสตร์มากขึ้นด้วยนะครับนี่คือยุคใหม่ของพีเรียด ละครบ้านเรากันนะครับนะฮะคุณพี่เจ้าขานี่คือบทพิสูจน์ว่าละครย้อนยุคไทยนี่กล้าฉีกกรอบ ก็ยังมีคนดูครับนะถ้าเรากล้าฉีกกรอบนี่มันยังไงก็ต้องมีคนดูนะครับนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้วงการละครไทยกล้า เล่นกับ ประเด็นใหม่ๆแล้วก็ขยายขอบเขตของละครที่พีเรียดให้มันกว้างขึ้นกว่ากว่าเดิมนะครับ โอ้โหวันนี้นะเมาส์กันแบบมันสุดๆไปเลยใช่ไหมครับทุกคนครับเราได้คุยกันเรื่องราวของละคร นะตั้งแต่เรื่องย่อๆสุดอลเวงนะฮะของคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์นะฮะจนถึงเรื่องราว เรื่องจริงทางประวัติศาสตร์ที่ละครเรื่องนี้หยิบกล้าหยิบยกมาเล่านะครับไม่ว่าจะเป็นซ่องยายแฟงระบบภาษีของโสเภณีในอดีตวัฒนธรรมการค้าประเวณีในสมัยรัชกาลที่สามและที่สำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงของละครพีเรียดไทยที่กล้าฉีกแนวมากขึ้นนะครับต้องบอกเลยครับว่าคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์นี่เป็นละครที่ไม่ได้มาเล่นๆครับเพราะว่ามีการรวมตัวของความตลกความดราม่าความลึกลับและความรู้ทางประวัติศาสตร์เข้าไว้ด้วยกันแบบลงตัวสุดๆนะครับใครที่ยังไม่ดูนะบอกได้เลยว่าห้ามพลาดกันนะครับเอาละถ้าคุณเบื่อพล็อตน้ำเน่า รักเจ้านายบ่าวแนวรักชิงหักสวาทแบบเดิมๆนะครับ คุณพี่เจ้าขานะครับอาจจะเป็นตัวเลือกใหม่ที่ทำให้คุณเนี่ยหลงรักละครพีเรียดไปอีกแบบนะเพราะมันไม่ได้มีแค่เรื่องความรักโรแมนติกแต่มันสะท้อนชีวิตของผู้หญิงในยุคอดีตในมุมที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับที่สำคัญนะครับใครที่ดูแล้วชอบฉากไหนที่สุดประทับใจอะไรเกี่ยวกับตัวละครเรื่องนี้นะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันทางแพลตฟอร์มต่างๆของเรากันได้นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามนะรายการของเรากันนะครับผ่านทาง Facebook YouTube Podcast Spotify นะกดกระดิ่งตั้งแจ้งเตือนในช่องได้นะครับจะได้ไม่พลาดทุก อี พี สนุกๆกันนะครับถ้ามีละครมีซีรีส์เรื่องไหนที่อยากจะ ให้เราหยิบมาพูดถึงก็คอมเมนต์บอกกันได้ เลยนะครับสำหรับวันนี้ รายการเรานะครับชีวิตติดซีรีส์ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในตอนหน้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังกันนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
ดูซีรีส์แล้ว ย้อนดูตัวเอง ชีวิตติดซีรีส์